ขอแทรกด้วยคลิปนี้เลยนะครับ ใครอยากได้โค้ดส่วนลด Shopee นะนี่กดสั่งซื้อผ่านวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็จะได้โค้ดส่วนลดนี่เจอแบบนี้กดเข้าไปครับปึ๊บกดเรียบร้อยนี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะ มันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ เราก็แค่กดซื้อเลยฟึบกดเรียบร้อยนะครับ กดดูโค้ดนี่โค้ดขึ้นแล้วกดซื้อใช้เรียบร้อยรอรับของใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถกดซื้อในช่องได้เลยนะครับ
700 2025 หรือ Lenovo Legion Tab Gen 3 ที่ผมถืออยู่นี่คือเครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ ROM Global หลายคนเนี่ยอาจจะได้ดูคลิปรีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้พามาสอนเปิด FPS แบบ Real Time กันนะครับ ก็จะมี 2 วิธีสำหรับรุ่น Lenovo นะ ขั้นแรกนะครับใช้ของระบบนะครับ ตัวนี้จะมีของระบบมาให้นะ อย่างเช่น ผมจะเข้าสักเกมหนึ่งนะครับ ก่อนเราจะเข้าเกมเราก็มาเช็คดูในโหมดเกมก่อนนะครับว่ามันเพิ่มไว้แล้วหรือยังนะ เข้ามาที่ผู้ช่วยเกมนะครับ แล้วก็เปิดผู้ช่วยเกมด้วยนะครับ ถ้ามันปิดอยู่มันก็จะใช้งานไม่ได้นะ เข้ามาที่จัดการเกมของฉันนะครับ แล้วก็เปิดเกมที่เพื่อนๆต้องการนะครับผมก็เปิดไว้ทุกอันแล้วนะ บางเกมมันก็อาจจะตรวจจับไม่เจอแบบอัตโนมัตินะครับ เราจำเป็นต้องกดเปิดแบบนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ หลังจากเราเปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ให้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ ผมเข้ามาครับแล้วกัน เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยเนี่ย เราจะเห็นแท็บตรงนี้นะครับ ปัดออกมาเลยปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นโหมดเกมแบบนี้นะครับ เราแค่กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ มันก็จะมี frame rate ขึ้นมาให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะ ง่ายๆเลยนะครับ นี่กดดูแบบเลขเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะดู CPU GPU วิ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเลือกดูอุณหภูมิได้เลย อันนี้คือวิธีแรกนะ ต่อไปครับวิธีที่ 2 ก็คือการที่เราไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมมานะครับ ก็จะมี 2 แอปนะ แอปหนึ่งอยู่ใน Play Store นะครับ ค้นหาตามนี้เลย นี่ ติดตั้งแอปนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะครับอยู่ใน Google นี่ครับ เราก็ค้นหาตามนี้ครับ Scene APK นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเว็บนี้ปึ๊บพอเราเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาครับฟืบจะเจอตรงนี้กดเข้าไปปึ๊บ มันก็จะมาหน้าเลือกเวอร์ชั่นแบบนี้นะครับ ก็มีหลายเวอร์ชั่นที่ให้เราเลือกนะเนี่ยผมก็ปกติเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ครับ 8.1.0 Alpha 11 Core Edition กดเข้าไปก็คือมันจะให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็ดาวน์โหลดปึ๊บเก็บ กด ตรงนี้ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ซึ่งผมเคยโหลดไปแล้วนะ เราก็แค่กดเปิดนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าแอปนี้นะ ที่โหลดจาก Play Store ฟึบกดเข้าไป กดเข้ามานะครับ ให้เรากดจับคู่นะครับ ทีแรกเนี่ยมันจะมีให้เราอนุญาตอะไรก่อน เราก็กดเปิดไปให้เรียบร้อยนะครับ กดจับคู่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อนุญาตการแจ้งเตือน เราก็กดเปิดปึ๊บ เปิดเรียบร้อยก็ย้อนกลับมานะครับ มันก็ขึ้นกำลังบริการการจับคู่นะครับ เราก็กดตัวเลือกนักพัฒนานะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่เด้งนะ อาจจะต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มากดย้ำๆนะครับ ตรงเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ นี่กดย้ำๆไปนะ มันก็จะขึ้นคุณเป็นนักพัฒนาเรียบร้อยนะครับ พอมันเป็นเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะวาร์ปมาหน้านี้แล้วนะครับ เปิดตรงนี้ครับ การแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน WAN ตรงนี้เราก็กดเปิดปุ๊บ มันก็จะขึ้นตึ๊ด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 แล้วก็อนุญาตเสมอนะครับ กดเข้าไปใหม่ครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่แอปใหม่นะ แล้วก็กดจับคู่ครับ มันก็จะขึ้นนะ ด้านบนตรงนี้นะครับกำลังค้นหา หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดจับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่ฟึบนี่มันก็จะขึ้นรหัสมานะครับ เราก็จำนะ 684388 เราก็กดป้อนเลย 684388 แล้วก็กดส่งนะครับปึ๊บนี่มันก็จะขึ้นจับคู่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชื่อแอปขึ้นมาตรงนี้ หลังจากนั้นกลับมาที่แอปเหมือนเดิม แล้วก็ย้อนกลับไปหนึ่งที กดเริ่ม นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แอปนี้กำลังใช้งานอยู่นะครับ นี่ขึ้นตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ มาที่แอป Scene นะ มันก็จะอยู่ตรงไหนนะ เหมือนจะไม่มีนะ เหมือนผมจะไม่เคยลงนะเนี่ย ติดตั้งไปนะครับ แอปถูกบล็อกนะ เราต้องมาปิด Google Play Protect ก่อนนะครับ Play Protect นะครับ กดตั้งค่า สแกนด้วยแอป Play Protect ปึ๊บ ปิดไปชั่วคราว ปิดเรียบร้อยนะครับ เราก็มาติดตั้งใหม่ปึ๊บ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กดเปิดเลย อนุญาตนะ ยอมรับครับ แล้วก็ ADB Mode กดเข้านี้เลย มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา แล้วก็กดเปิด อนุญาต รอนะครับ มาหน้านี้เรียบร้อย เราก็กดเปิดตรงนี้เลยปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะครับ กรุณาอนุญาตให้มันขึ้นบนหน้าจอด้วยนะ เราก็เข้ามาที่แอป Scene ใหม่นะครับปุ๊บ SE ไม่ขึ้นนะ มันติดตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ ผมดูชื่อแอปผิด มันคือ SC นะครับ เราก็กดตรงนี้เลยปุ๊บ พอมันมาหน้านี้เนี่ย เราก็เลื่อนลงมานะครับฟืบก็จะเจอตรงนี้นะ แสดงทับบนแอปอื่นๆ กดเปิด เปิดเรียบร้อยเข้ามาใหม่ แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เปิดดูอุณหภูมิ FPS นะครับ อันนี้ mini monitor ก็จะมีอยู่ด้านบนเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นดูอะไรไม่รู้นะ อันนี้เยอะเกินนะครับ ผมไม่ได้เปิด แล้วก็อันนี้ปุ๊บ นี่เราก็เปิดดูพวก OSET Monitor มันคืออะไรผมก็ไม่ได้เปิดนะเนี่ยผมเปิดแค่ 4 อันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าเกมดู FPS ได้เลยนะ มา มันใกล้เคียงกันไหม วิ่งตรงไหม165โอ้ เนี่ย ก็อาจจะ ตรงไหม ตรงอยู่นิดนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดู FPS ของ Lenovo Legion หรือว่าใครอยากเอาไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า